ก่อนจะถึงวันนี้นะคะ นักศึกษาทุกคนต้อง ผ่านประสบการณ์หลากหลายนะคะ กว่าที่จะมาถึงวันนี้ได้ เพื่อที่จะทดสอบความพร้อมนะคะ ในการที่จะเป็นตัวกระตุ้นนะคะ ว่านักศึกษาพร้อมจริงๆที่จะรับ เสื้อกาวในครั้งนี้นะคะ แต่วันนี้นักศึกษาทุกคนก็สามารถที่จะ เข้าร่วมพิธีครั้งนี้ได้ นักศึกษาทุกคนทั้งสองสถาบันนะคะ ได้ผ่านการทดสอบนะคะ ได้ผ่านหลายๆอย่างนะคะ วิชาชีพของเราเป็นวิชาชีพที่วิเศษมากๆค่ะ ซึ่งเราไม่ได้ใช้เฉพาะสติปัญญานะคะ ในการ ดูแลรักษาคนไข้หรือการให้บริการเพียงแต่เราใช้ทั้งหัวใจนะคะ แล้วก็ความปรารถนาดีในการบริการทางกายภาพบำบัดค่ะ แล้วก็อาจารย์เชื่อว่านักศึกษาทุกคนนะคะ ที่จบจากสถาบัน2สถาบันนี้จะเป็นคนเก่งขอให้นักศึกษาทุกคนประสบความสำเร็จนะคะ ก้าวเข้าสู่วิชาชีพอย่างภาคภูมิใจค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนักศึกษากายภาพบำบัดนะครับชั้นปีที่2นะครับวิทยาลัยนครราชสีมาก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้มารับเสื้อกาวที่มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับก็ เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่อาจารย์ได้ให้กับพวกเรานะครับได้มา รับเสื้อกาวที่นี่นะครับก็ตื่นเต้นมากครับที่จะได้รับแล้วก็ภูมิใจครับที่ได้มาถึงจุดนี้จากการเรียนหนักหลายปีนะครับสุดท้ายนี้ก็คือฝากถึงรุ่นน้องนะครับที่ จะขึ้นมาเป็นนักศึกษากายภาพบำบัดที่จะไปฝึกงานนะครับพยายามครับเรียนหนักแล้วก็อ่านหนังสือให้หนักไว้แล้วก็ขึ้นมาถึง ปี 2 ปี 3 เพื่อจะไปฝึกงานนะครับก็สู้ๆครับ
รู้สึกดีใจมากค่ะแล้วก็ภูมิใจที่ทุกคนน่ะฝ่าฟันตั้งใจเรียนจนผ่านมาถึงวันนี้ถือว่าวันนี้เป็นก้าวแรกค่ะของการเป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นนักกายภาพบำบัดที่แบบเราจะก้าวออกไปรักษาผู้คนแล้วเพราะนั้นก็ได้ใช้องค์ความรู้ที่เรียนมาเนี่ยก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจปลาบปลื้มแทนเด็กๆแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ทุกคนค่ะทุกคนมีความดีอยู่แล้วนะคะมีความตั้งใจปรารถนาที่จะให้ผู้ป่วยของเราเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะก็อยากให้ทุกคนตั้งใจนะคะเป็นคนดีแล้วก็ตั้งใจสอหาข้อมูลปฏิบัติทางวิชาชีพกายภาพบำบัดให้ได้ดียิ่งขึ้นเพื่อคนไข้ของเราค่ะ
วันนี้นะคะก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้เข้าร่วมรับเสื้อกาวน์ในวันนี้นะคะ เพราะว่า เราเรียนกันค่อนข้างที่จะหนักมากๆค่ะ เราจะได้นำความรู้ที่เราเรียนมาทั้งหมดนะคะ ไปใช้กับคนไข้จริง ๆ ค่ะ รู้สึกว่าเราต้องมีความพยายามมากขึ้น ต้องมีความอดทนมากขึ้น แล้วก็จะนำความรู้ที่มีไปใช้ให้เกิดประโยชน์มากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้นะคะความรู้สึกก็คือเอ่อล้นมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีหลายความรู้สึกในเวลาเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกตื่นเต้นค่ะ ดีใจ ปลื้มใจแล้วก็ปิติยินดีกับทั้งตัวเองแล้วก็เพื่อนๆค่ะ รู้สึกว่าทุกคนเก่งมากๆที่สามารถมาถึงวันนี้ได้ค่ะ เพราะว่างานในวันนี้นะคะเป็นงานที่ทรงเกียรติมากๆ และเชื่อว่าทุกๆคนที่เรียนมาด้วยกันนะคะ รอคอยวันนี้ เพราะว่าวันนี้คือวันที่แสดงให้เราเห็นว่าเราทุกคนได้ฟันฝ่าอุปสรรคมาได้ผ่านบททดสอบต่างๆ ที่ผ่านมา วันนี้รู้สึกขอบคุณทั้งตัวเองที่ไม่ยอมแพ้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนพี่ๆน้องๆทุกคนที่ร่วมจัดงานในครั้งนี้ให้ แล้วก็คอยเป็นกำลังใจคอย support กัน คอยกระตุ้นกันในทุกๆทางค่ะ แล้วก็รู้สึกขอบคุณครอบครัวที่คอยเป็นกำลังใจให้เรา และสุดท้ายนี้ ขาดไม่ได้เลยก็คือขอบคุณท่านคณาจารย์ทุกท่านค่ะ ของคณะกายภาพบำบัดและเวชศาสตร์การกีฬาที่ท่านนะคะได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับพวกเรา เปลี่ยนจากพวกเราอะค่ะที่เป็นเด็ก ไม่มีอะไรเลย ให้เป็นหนึ่งคนที่กำลังจะกลายเป็นนักกายภาพบำบัด และวันนี้เราก็กำลังก้าวเข้าสู่อีกหนึ่งก้าวความสำเร็จที่จะเป็นนักกายภาพบำบัดค่ะ ก็สัญญากับท่านคณาจารย์ทุกท่านว่าพวกเราจะตั้งใจแล้วก็จะปฏิบัติหน้าที่อย่างสุดความสามารถ จะทำให้เหมือนกับกล่าวคำปฏิญาณตนไว้อะค่ะว่าจะเป็นนักกายภาพที่ดี แล้วก็ทำหน้าที่เห็นประโยชน์ของประชาชนเป็นที่หนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต้องถือว่าแสดงความยินดีกับนักศึกษาทุกคนนะครับ ที่วันนี้ถือว่าได้ผ่านเลยครึ่งทางมาละของการเรียนเข้าสู่วิชาชีพกายภาพบำบัด แล้วก็มีความภาคภูมิใจแทนผู้ปกครอง ของนักศึกษาทุกคนครับที่ ได้ฝ่าฟันตั้งใจจนเรียกว่าตอนนี้ก็ใกล้จะสำเร็จการศึกษาอีกปีเดียวครับเชื่อว่ากว่าจะก้าวมาถึงวันนี้นี่ก็คงจะต้องอดทนมีความเพียรบากบั่นมากพอสมควร จากนี้ไปเนี่ยก็คงเข้าสู่การฝึกงานในชั้นคลินิกกับผู้ป่วยจริง ลักษณะคล้ายๆกับการทำงานจริงเสมือนจริง แตกต่างจากเดิมที่เคยเรียนในตำราเคยฝึกกับผู้ป่วยที่ยังไม่ใช่ผู้ป่วยที่แท้จริง นับจากวันนี้ก็จะได้ฝึกกับผู้ป่วยที่แท้จริง ก็ขอให้มีความตั้งใจ มีความอดทน การเรียนในสายวิชาชีพกายภาพบำบัดเนี่ยก็ไม่ใช่ของง่ายนะฮะ ทุกคนต้องมีความเพียร มีความบากบั่น มีความมุมานะ สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยในงานกายภาพบำบัดเนี่ยเชื่อว่าเป็นงานที่ต้องมีความรู้ ต้องค้นคว้า แล้วก็สามารถสร้างนวัตกรรมที่ดีๆ ในการที่จะนำมาใช้ในวิชาชีพของตัวเองได้ครับ
วันนี้รู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรตินะคะที่ได้รับรางวัลสุริยะรังสิตในครั้งนี้นะคะ
การเป็นผู้ให้หมายถึงการนึกถึงหรือคำนึงถึงประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับคนอื่นเป็นหลักก่อน ก็คือจะทำยังไงก็ได้ที่คนอื่นเห็นว่า เรามองเห็นว่าคนอื่นอยากได้อะไร อยากประสบความสำเร็จอะไร อยากต้องการการช่วยเหลืออะไร เราในฐานะที่เป็นผู้ให้ เราจะยื่นมือเข้าไปช่วยทันที หรือยื่นมือเข้าไปจัดการหรืออะไรต่างๆ ในฐานะที่เราเป็นผู้ให้ โดยไม่ต้องรอร้องขอคนอื่น แล้วคนส่วนใหญ่ที่ประสบความสำเร็จสูงสุดเป็นผู้ให้เสมอเลย โดยส่วนใหญ่ เป็นผู้ให้เสมอ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น ถ้าคุณจะเป็นผู้ให้แบบนั้นได้ นั่นหมายความว่าไงครับ หมายความว่ายังไง หมายความว่ายังไง หมายความว่าเขาต้องมีนิสัย หรือมีพฤติกรรม หรือมีทัศนคติบางอย่างที่จะพาตัวเขาเองไปสู่ความสำเร็จอันนั้นได้ ซึ่งนิสัยบุคลิกอะไรบางอย่างของการเป็นผู้ให้เนี่ยมันสนับสนุนให้เขาไปสู่ความสำเร็จได้ ข้อที่หนึ่งเลยของการเป็นผู้ให้ที่จะประสบความสำเร็จนั้นได้ บนพื้นฐานของคนที่มีคนสนับสนุนคือการต้องรู้จักรับผิดชอบต่อตนเองและต่อคนอื่น